สหกรณ์การเกษตรขานุวรักษ์บุรี เป็นเกียรติเป็นสีเป็นที่พึ่งของชาวประชา ทุกคนมุ่งมั่นสร้างสรรค์งานด้วยใจศรัทธา
สวัสดีค่ะ ดิฉันเจริญศรีสรมัตผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรขานุวรลักษณ์บุรีจำกัดนะคะ เดิมทีที่เข้ามาทำงานที่สหกรณ์การเกษตรขานุ เมื่อปี สองห้าสามแปด นะคะ ซึ่งก่อนนั้นก็ได้ทำหน้าที่พนักงานบัญชีที่ชุมนุมสหกรณ์จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ทั้งเศรษฐกิจทุกชีวิตมั่นคงแน่นอน
ช่วงแรกๆเนี่ยมันไม่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่บอกนะคะสหกรณ์ขานุก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาการทุจริตที่เกิดขึ้นในสหกรณ์นะคะค่อนข้างที่จะ หนักหนาพอสมควรนะที่เข้ามาในช่วงนั้นสหกรณ์ก็ไม่มีทุนที่จะดำเนินธุรกิจนะเข้ามาก็ได้หาเงินฝากนะจากเพื่อนๆนะฮะพี่ๆน้องๆ เอามาใช้จ่ายในสหกรณ์เพื่อหมุนเวียนในการทำธุรกิจนะก็โชคดีที่ไปอบรมนะไปประชุมสัมมนาก็มีเพื่อนนะมีเพื่อนเพื่อนผู้จัดการด้วยกันให้เงินสนับสนุนช่วงแรกนะ ก็เลยทำให้สหกรณ์เนี่ยมีศักยภาพพอที่จะหมุนเวียนในการจ่ายเงินกู้ให้กับสมาชิกนะมาทำธุรกิจกับสหกรณ์นะ เราไม่มีแม้กระทั่งเงินที่จะจ่ายเงินค่าหุ้นคืนให้กับสมาชิกในช่วงที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยสหกรณ์มีการทุจริตกันนะฮะ มีปัญหาตรงนี้สหกรณ์ดีๆก็จะลาออกแล้วถอนหุ้นก็ไม่มีเงินจ่ายค่าหุ้นให้สมาชิกสมัยนั้นเรารบกับธกสทะเลาะกันนะทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราวนะว่าธกสมาแย่งลูกค้าของสหกรณ์ก็คือสมาชิกที่มีหลักทรัพย์จำนองค้ำประกันฐานะดีๆอะไรเงี้ยที่มีหลักทรัพย์จำนองค้ำประกันกับสหกรณ์ก็ดึงลูกค้าเราไปแย่งลูกค้าจากสหกรณ์ไปกว่าจะถึงวันนี้ก็ก็ค่อนข้างที่จะช่วงแรกๆก็สาหัสสากรรจ์พอสมควรค่ะตัวดิฉันเองก็น้ำตาเข้าน้ำตาออกหลายรอบนะมีปัญหานะมีปัญหากับ หลายๆฝั่งทั้งเมื่อก่อนเนี้ยก็จะมีทั้งความไม่เข้าใจของสมาชิกของกรรมการที่เข้ามาช่วงแรกๆเนาะฝ่ายส่งเสริมเนาะก็เคยมีปัญหากันเหมือนกันผู้สอบบัญชีแต่เดี๋ยวนี้เข้าใจกันหมดทุกคนดีแล้วก็มองมองเห็นว่าคือเรามีความตั้งใจที่จะทำงานจริงทุกฝ่ายก็สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นผู้สอบบัญชีฝ่ายส่งเสริมก็ดีธกสก็ดีตอนนี้ก็ก็หันมา ให้ความร่วมมือให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเงินทุนต่างๆงบประมาณไม่ว่าจะเป็นการ รวบรวมมันรวบรวมข้าวเราก็จะได้รับงบประมาณอพอเพียงตรงนี้นะคะที่ที่ทางจังหวัดจัดสรรมาให้นะคะทางกรมจัดสรรให้ตรงนี้ค่ะ ของเรามี จ่ายเงินกู้รับเงินฝากรวบรวมมันเส้นแปรรูปเป็นมันเส้นสะอาดแล้วก็ เมื่อก่อนที่ผ่านมาก็ข้าวเปลือกเนี่ยอย่างที่บอกตอนแรกช่วงแรกขานุเนี่ยรวบรวมข้าวเปลือกเป็นอันดับหนึ่งของลำดับหนึ่งของจังหวัดนะแต่ก็ได้หายไปนานพอสมควรนะไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำตรงนี้ก็นานนานพอสมควรนะคะจุดเด่นของสหกรณ์การเกษตรขานุเนี่ยก็คิดว่าในส่วนบุคลากรเนี่ยคือเรามีเจ้าหน้าที่พร้อมทุกตำแหน่งนะมีพร้อมทุกตำแหน่งแล้วก็มีความสามารถมีความชำนาญพอสมควรในในส่วนของเอ่อ เจ้าหน้าที่มีศักยภาพพอนะที่จะช่วยในการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์แต่ในส่วนของการแปรรูปเนี่ยอุปกรณ์นะยังขาดอุปกรณ์เครื่องมือเพราะว่าโรงสีไม่มีเองอุปกรณ์ในการที่จะแปรรูปเป็นข้าวสารเนี่ยยังไม่พร้อมนะคะตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมค่ะก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าภาครัฐสนับสนุนได้ก็อยากให้ภาครัฐสนับสนุนในด้านของเครื่องจักรอุปกรณ์ที่จะมาแปรรูป ข้าวสารเพื่อจำหน่ายตรงนี้นะคะ
ผมเรืองสมสกีสิทธิ์ครับสมาชิกสหกรณ์การเกษตรขานุวรลักษณ์บุรีจำกัดครับ เริ่มทีก่อนที่จะมาเป็นสมาชิกสหกรณ์สหกรณ์ขานุเป็นสหกรณ์เล็กๆอยู่แล้วผมมาซื้อสินค้าที่สหกรณ์อยู่ประมาณสักสองหรือสามปี แล้วก็ได้ความรับประทับใจสินซื้อปุ๋ยซื้อยาในราคาก็โอเค ก็จึงได้สองสามปีทีนี้ในการลงทุนอะไรแล้วแต่มันขาดเหลือก็เลยเข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์ตอนนี้เข้ามาแล้วสิบกว่าปีนะครับที่ผมก็จำไม่ได้มันแต่ก็สิบกว่าปีไปแล้วนะครับ มันเป็นสินค้าและเจ้าหน้าที่เขาบริการดีนะครับบริการดูแลดีถ้ามีปัญหาอะไรเราก็เข้ามาสอบถามได้เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยเรื่องยาหรือเรื่องการเงินการอะไรแล้วแต่ สหกรณ์ช่วยได้ก็ช่วยนะครับทางด้านการเงินการอะไรเราทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้นมานะครับสำหรับสมาชิกคนที่จะเข้าใหม่นะครับ คนที่จะเข้าใหม่เขาก็จะให้ความรู้ก่อน นะครับให้ความรู้กับการว่าเป็นสมาชิกแล้วได้อะไรทำอะไรเพื่ออะไร มีทุนตรงนั้นตรงนี้มียังไง ให้ความสมัครใจตรงนั้นก่อนแล้วถึงพร้อมถึงที่จะให้เราเข้ามาครับเขาให้ความรู้ก่อนก่อนที่จะเป็นสมาชิกครับ
โรงสีมีเยอะเนาะ การทำธุรกิจธุรกิจแข่งกับเอกชนค่อนข้างที่จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะแล้วสมัยนั้นก็การจัดการต่างๆเนี่ยการเราก็ยังไม่ค่อยได้รับความรู้ความอะไรเอ่อเท่าที่ควรนะคะในส่วนของประสบการณ์ในการแปรรูปเป็นข้าวสารจำหน่ายนะคะแต่มาตอนนี้ทางจังหวัดก็มาแนะนำพาไปศึกษาดูงานก็เห็นก็น่าทึ่งนะซึ่งในส่วนของ สมาชิกกรรมการก็ไปดูด้วยนะก็มีความคิดเออเราสมาชิกเราก็ทำข้าวเนาะทำไงเราจะได้ มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองซึ่งทางจังหวัดนะฮะโดยเฉพาะท่านผอ.ผ่องศรีนี่ก็พยายามอยากที่จะให้สหกรณ์ขานุเนี่ยมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองนะฮะในส่วนของข้าวสารเราก็เออเราน่าจะลองทำดูนะก็เลยหารือกับคณะกรรมการนะว่าเราน่าจะลองแปรรูปข้าวสารซึ่งสมาชิกเราก็มีมีข้าวผลิตข้าวอยู่แล้วนะเป็นหลักอยู่แล้วนะ ก็เลยมีแผนนะคุยกับประชุมกับกรรมการแล้วก็มีการทำแผนกันก็ว่ามีทำประมาณแปดสิบตันนะฮะก็จะเป็นข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าข้าวหอมปทุมและข้าวข้าวกขอสี่สิบสามซึ่งเป็นข้าว น้ำตาลน้อยนะตรงนี้ก็ก็อยากจะทดลองทำดูเพราะว่า ทางจังหวัดก็มีการให้คำแนะนำอบรมอยู่เรื่อยๆคืออยากให้เราทำนะเราก็ ก็อยากจะอยากอยากจะทดลองอีกสักครั้งหนึ่งนะเผื่อจะมีโอกาสดีๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนนี้อยากจะอยากจะทำเกี่ยวกับการออนไลน์ตลาดออนไลน์เผื่อว่า จะได้สนุกสนุกกับเขาบ้างมีอะไรทำที่มัน เป็นประสบการณ์หาประสบการณ์ใหม่ๆตรงนี้กับเจ้าหน้าที่ของเราเผื่อว่า อนาคตอาจจะไปได้ดีถ้าทำออนไลน์อะไรขึ้นมาบ้างเนี่ยมันน่าจะไปได้เนาะก็น่าจะไปได้ก็เลยคิดว่าอยากอยากจะลองทำดูตรงนี้ค่ะ เออตัวพี่เองเนาะความรู้ไม่ได้มากนะแต่ว่าน้องๆทีมงานคณะกรรมการก็ดีแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ดีที่เขาให้ความรักความเคารพต่อพี่ซึ่งตอนนี้พี่อายุ หกสิบหกปีแล้วแล้วเขาก็ให้อยู่ถึงเจ็ดสิบปีซึ่งจริงๆแล้วนะวันนั้นน่ะ กว่าอีกสี่ปีเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะทำอยู่ได้หรือไม่แต่มันก็เป็น กำลังใจให้เรามีความ รู้สึกว่าเราภาคภูมิใจที่เราได้มีโอกาสเข้ามาบริหารงานที่สหกรณ์การเกษตรขานุแห่งนี้แล้วก็มีอาคารสำนักงานที่ที่ก็ไม่ไม่น่าจะน้อยหน้าใครตรงนี้นะเพราะว่า สิ่งต่างๆที่ คณะกรรมการหรือว่าสมาชิกและเจ้าหน้าที่ที่ก็ดีเนี่ยที่เราร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาสหกรณ์การเกษตรขานุ ให้มีประสิทธิภาพตรงนี้เป็นที่เชื่อถือของบุคคลทั่วไปแล้วของสมาชิกที่จะมาร่วมดำเนินทำธุรกิจกับสหกรณ์นะก็รู้สึกว่ามีความสุขค่ะมีความอบอุ่นที่ได้ทำงานที่สหกรณ์ขานุแห่งนี้ก็รู้สึกมีความสุขที่ที่ได้รับตำแหน่งผู้จัดการมาจนถึงวันนี้ค่ะก็เป็นความภาคภูมิใจตรงนี้นะคะ
สหกรณ์
และจากการที่สหกรณ์ได้นำแผนพัฒนาผลิตภัณฑ์ ตามโครงการพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ มาต่อยอดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ข้าวกล้องกขสี่สาม ข้าวเพื่อสุขภาพ ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำ หอม นุ่ม เหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพทุกวัย สามารถสั่งซื้อได้ที่ ร้านค้าสหกรณ์การเกษตรขาณุวรลักษบุรี จำกัด โทร ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ หรือเพจ สหกรณ์การเกษตรขาณุวรลักษบุรี จำกัด
ผลิตผลผลผลิตคิดอย่างสร้างสรรค์ หลากหลายโครงการสหกรณ์